นะคือคำว่าไสยศาสตร์แบบไทยๆเนี่ยมันจะไปแปลความว่าเป็นต้นกำเนิดของความงมงายมันมีต้นกำเนิดที่ประเทศอินเดีย แล้วต้นกำเนิดก็เป็นพิธีกรรมของพราหมณ์ขั้นสูงเลยนะ พราหมณ์ธรรมดาทำไม่ได้ด้วยนะถ้าถ้าฝึกสามอย่างนี้แล้วก็สามารถเรียนไสยศาสตร์อันนี้ถึงจะเรียนได้ รู้จักผมพูดคุยกับผมติดตามได้ที่ ดับเบิลยู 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 อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดม .net
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ พบกับเราเช่นเคยนะครับ กับรายการเปิดดาวรู้ทันดวงในช่วงโหราศาสตร์น่ารู้ครับ
รู้ลึกรู้จริงแม่นยำค่ะ
กับผมอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับคลิปนี้นะครับก็ยังอยู่กันในเรื่องของโหราศาสตร์น่ารู้เหมือนเดิมนะครับคลิปนี้นะครับก็ยังเป็นการ work from home เหมือนเดิมนะครับก็จะมีหน้าจอกันแบบนี้นะวันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับคลิปที่แล้วจะพูดถึงดวงพิชัยสงครามมันมีขั้นตอนมีพิธีทางไสยศาสตร์นะคนฟังแล้วก็ตกใจนะว่าโอ้โหไสยศาสตร์อะไรเงี้ยนะเพราะว่าคืออย่างนี้วันนี้ผมก็เลยจะทำคลิปมาอธิบายให้ฟังว่าไสยศาสตร์แบบไทยๆเนี่ยกับไสยศาสตร์ที่เขามีอยู่จริงนะครับที่อินเดียเนี่ยมันเป็นคนละเรื่องเลยนะคือคำว่าไสยศาสตร์แบบไทยๆเนี่ยมันจะไปแปลความว่าเป็นต้นกำเนิดของความงมงายนะซะส่วนใหญ่เห็นไหมพอพูดเราพูดถึงไสยศาสตร์นี่ตกใจกันแล้วว่าโอ้เป็นเรื่องของสิ่งไม่ดีถูกไหมเนี่ยแบงค์รู้สึกยังไงพอได้ยินคำว่าไสยศาสตร์
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เป็นสิ่งไม่ดีครับ เพราะว่าตามหนังตามอะไรก็มีอย่างนี้
เออ เออเป็นสิ่งไม่ดีเป็นมนต์ดำเป็นสิ่งที่ทำอะไรไม่ดีเขาเรียกทำคุณไสยทำคุณไสยเห็นไหมโดนของนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยนะแต่จริงๆแล้วคำว่าไสยศาสตร์มันเป็นอย่างนี้นะอาจารย์ก็จะมาอธิบายให้ฟังว่าไสยศาสตร์เนี่ยมันมีต้นกำเนิดที่ประเทศอินเดียแล้วต้นกำเนิดก็เป็นพิธีกรรมของพราหมณ์ขั้นสูงเลยนะพราหมณ์ธรรมดาทำไม่ได้ด้วยนะต้องเป็นพราหมณ์ขั้นสูงระดับหัวหน้าพราหมณ์ระดับครูพราหมณ์นะหรือระดับพฤทธาโหราจารย์อย่างเงี้ยนะครับเป็นพฤทธาก็เป็นผู้มากประสบการณ์ขั้นสูง
อืม
คำว่าไสยศาสตร์เนี่ยเป็นของดีของประเสริฐ
ค่ะ
อย่างนี้เลยนะอันนี้คือต้นกำเนิดนะก็เลยเป็นอย่างนี้ผมถึงใช้ใช้คำว่าไสยศาสตร์แบบไทยๆเนี่ยมันจะ มันจะไม่ไม่เหมือนกันนะฉะนั้น รากศัพท์คำนี้มันมาจากไหนผมจะเล่าให้ฟังอย่างนี้ ไสยศาสตร์นะ มันก็เพี้ยนพ้องเสียงพ้องพ้องรูปอะนะมาจากภาษาบาลีสันสกฤตนี่แหละนะบาลีสันสกฤต มันก็มีที่มาทั้งสามแบบนะครับมีเดิมทีเนี่ยนะที่มาส่วนหนึ่งก็คือที่อินเดียเขาก็จะใช้คำว่า ไสวะนะสระไอสอสอสลาวอแวนไสวศาสตร์มันไสวศาสตร์ก็คือ
อืม
เป็นศาสตร์ของพระศิวะไสวะก็คือศิวะ นะเป็นศาสตร์ของพระศิวะเลยนะ นี่คือศาสตร์ของพระศิวะนี่ก็เรียกว่าโอ้โหมหาเทพสูงสุดอะนะ แต่มันมาเพี้ยนกันมาเรื่อยจนมาเป็น
ไสยะ
ไสยศาสตร์เอออย่างนี้นะ
อ๋อ ไสวะ
อ่าแล้วก็มีมีรากศัพท์อีกอันหนึ่งรากศัพท์เขาเรียกว่า ไสยะไสยศาสตร์ก็คือไสยญาติไสยญาติก็หมายถึง การหลับอะท่านอนอะไรเงี้ยนะก็เป็นศาสตร์แห่งการหลับไหลคำว่าหลับไหลก็คือเหมือนกับลับแลหลับไหลไม่มีใครรู้อะไรเงี้ยนะเป็นศาสตร์ที่ไม่มีใครรู้นะครับอันนี้ก็อีกอีกหนึ่งรากศัพท์หนึ่งนะ และอีกอีกรากศัพท์หนึ่งก็ ไสยศาสตร์ที่เพี้ยนกันมาก็เสยยะเสยยะนี่เหมือนเราสวดมนต์กันเยอะนะเสยยะถีทางเนี่ยอะไรสวดมาเนี่ย เสยยะก็คือรากศัพท์ก็แปลว่า ประเสริฐ ผู้ประเสริฐอย่างเงี้ย เป็นศาสตร์ของผู้ประเสริฐอ่ะเป็นศาสตร์ที่อันประเสริฐยิ่งอย่างนี้เลยนะ
อืม ค่ะ
นี่คือนี่คือต้นกำเนิดมันเป็นอย่างนี้นะฮะเป็นศาสตร์พระศิวะเป็นศาสตร์ที่ ผู้คนไม่รู้เป็นศาสตร์อันประเสริฐเป็นศาสตร์ที่มีค่ายิ่งอะไรเงี้ยนะ แล้วคนที่จะใช้ได้ ไม่ใช่กะโหลกกะลามาเรียนรู้กันได้ต้องเป็นพราหมณ์ในสายเลือด ถึงจะเรียนได้ นะแล้วคนที่จะใช้ไสยศาสตร์ได้ ต้องเป็นพราหมณ์ขั้นสูงอ่ะ เป็นพราหมณ์ผู้มากประสบการณ์เป็นหัวหน้าพราหมณ์นะเป็นพราหมณ์ที่นำพิธีมาอย่างน้อย ยี่สิบถึงสามสิบ ปีอ่ะถึงจะมาใช้พิธีไสยศาสตร์ได้ นะ
ครับอาจารย์ครับและแตกต่างยังไงกับคำว่าไสยเวทครับอาจารย์
ฉะนั้นอันนี้ เหมือนกันนะคือคือไสยศาสตร์มันศาสตร์คือคำว่าศาสตร์คือความรู้โอเคไหมไสยเวทก็คือเป็น
อืม
part เวทมนต์เป็น part มนต์คาถาเป็น part อักขระอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยแต่คำว่าศาสตร์เหมือนเหมือนคณิตศาสตร์ก็เป็นศาสตร์ของคณิตอะไรอย่างเงี้ยนะวิทยาศาสตร์อะไรอย่างเงี้ยก็เป็นศาสตร์ของวิทยาอะไรอย่างเงี้ยเออ นะมันมันก็เป็นศาสตร์ศาสตร์ก็คือเป็นความรู้นะครับฉะนั้นสิ่งนี้ ถ้าถ้าเราเข้าใจนะ เราจะไม่แปลความในในสิ่งที่ผมพูดไปผมจะไม่แปลความแบบไสยศาสตร์แบบไทยๆที่ที่เราฟังกันมาหรือดูละครกันมาหรือเข้าใจกันมาแบบนั้นนะ ไสยศาสตร์ที่ผมพูดถึงเป็นศาสตร์ขั้นสูงของพราหมณ์โบราณ นะครับเป็นศาสตร์ขั้นสูงของพราหมณ์โบราณแล้วผู้ทำผู้ใช้ ต้องมากประสบการณ์และต้องมีวิธีการด้วยนะครับฉะนั้นเราเราเราจะ ทำความเข้าใจกันอย่างนี้ก่อนนะครับเสร็จแล้วคำว่าไสยศาสตร์เนี่ย มันคืออะไรมันคือผลลัพธ์ของฤทธิ์ ที่จะเกิดขึ้น นะคือฤทธิ์ต่างๆที่จะเกิดขึ้นเนี่ยนะครับ มันจะต้องอาศัยกำลังจิต อาศัยขั้นตอนของพิธีเพราะผมบอกแล้วว่าเวลาเราทำพิธีกรรมเนี่ยมันจะเป็นจุดล่อจิต ล่อให้จิตใจของเราน้อมนำไป ตามลำดับขั้นของพิธีกรรมนะจิตมันจะน้อมไปนะเมื่อจิตน้อมไปแล้ว กำลังจิตสูงขึ้นแล้วมีสมาธิมากแล้วคราวนี้ ตัวการกล่าวอักขระ นะหรือการใช้เลขยันต์ต่างๆหรือการใช้ยันต์ต่างๆยันต์นี่ก็มีตั้งแต่พราหมณ์เลยนะเนี่ยการถักต่างๆวิธีการต่างๆพวกนี้สิ่งเหล่านี้จะจะเป็นการเรียกให้เกิดฤทธิ์โดยไสยศาสตร์ นะครับฉะนั้นเวลาที่เราทำพิธีถ้าเรารู้นะถ้าเรารู้เนี่ยนะ ตัวไสยศาสตร์เนี่ยมันก็จะมี ตัวเวทมนต์ เวทมนต์นะก็คือมนต์ให้เกิดเวทอันนี้อีกอันหนึ่งนะมีมนต์คาถามีมนต์คาถา
ครับ
นะมนต์คาถาเนี่ยทำให้เกิดกำลังจิตและสมาธิ เวทมนต์เป็นเกิดเวทนะเกิดเวทเวทก็เป็นเป็นวิชาอย่างนี้นะ มีองค์การองค์การเนี่ยเป็นการกล่าววัตถุประสงค์นะหรืออย่างพิธีพิชัยมงคลที่ผมบอกว่าวันที่สิบ สำหรับบางคนให้พูดความรักความรักความรักอันนี้คือการกล่าวองค์การ นะเป็นการกล่าวกล่าวองค์การวัตถุประสงค์บางอย่างลงไป นะแล้วคำว่าองค์การเองมันจะขยายความพิธีกรรมออกไปอีกนะแต่การกล่าวสั้นๆเนี่ยมันเป็นการมันเป็นขั้นตอนของพิธีอ่ะเป็นขั้นตอนของพิธีแล้วกันนะฉะนั้นไสยไสยศาสตร์เนี่ย มันจะเป็นศาสตร์ขั้นสูง นะเป็นศาสตร์ขั้นสูงของของผู้มีวิชามีฤทธิ์ในการทำนะแต่พอในปัจจุบันเนี่ยนะอย่างที่ผมเคยเล่าไปว่า ศาสตร์เหล่านี้เนี่ยเดิมทีก็อยู่ อยู่ชมพูทวีปนะอยู่โซน เอาเป็นประเทศอินเดียดีกว่าประเทศอินเดียเป็นต้นกำเนิดนะครับเป็นต้นกำเนิด พอเป็นต้นกำเนิดเนี่ยนะ แล้วเกิดศึกสงครามนะพอเกิดศึกสงคราม ครูต่างๆนะพฤทธาจารย์ต่างๆโหราจารย์ต่างๆปุโรหิตต่างๆก็อพยพย้ายถิ่น การอพยพย้ายถิ่นก็จะขนตำราไปด้วยนะขนตำราขนวิชาไปด้วยนะ พอขนขนตำราไปนะก็ย้ายถิ่นฐานไปพร้อมกับความรู้นะแล้วความรู้เหล่านี้ก็ไปผสมผสานกับวัฒนธรรมความเชื่อพื้นถิ่น นะในแต่ละโซนที่เขาอพยพกันไปนะ จนมาถึง อาณาจักรขอมนะอาณาจักรขอมแล้วมาเป็นเขมรปัจจุบัน เข้าสู่ไทยเข้าสู่ลาวเข้าสู่เนี่ยบริเวณโซนของพวกเรานะ พอเข้ามาก็วัฒนธรรมพื้นถิ่นนะ คนไทยสมัยโบราณก็เชื่อเรื่องผีเชื่อเรื่องอะไรต่างๆมีความเชื่อพื้นถิ่น นับถือผีนะตั้งแต่อาณาจักรล้านนาเลยอาณาจักรล้านนาลาวเชียงใหม่อะไรพวกนี้จะมีความเชื่อเรื่องผี นะครับ จะพูดถึงผีตรงนั้นผีฟ้าผีนู่นผีนี้มีความเชื่อเรื่องผี พอมีความเชื่อเรื่องผีมากๆเนี่ย ผีก็คือสิ่งที่มองไม่เห็น สิ่งที่ไม่รู้สิ่งที่เปรียบเสมือนเป็นพื้นที่ที่หลับไหลหาไม่เจอไม่รู้นะครับพอมีศาสตร์วิชาอะไรเข้ามาผสมการบอกผีมั่งจุดธูปจุดเทียนทำวิธีการนู่นนี่มันดันไปผสมผสานกับไสยศาสตร์เข้าไป พอไปผสมผสานกันปั๊บเนี่ยแล้วพื้นถิ่นของเราฝั่งนี้นับถือศาสนาพุทธกันเยอะนะพอพื้นถิ่นนับถือศาสนาพุทธเนี่ย พุทธกับพราหมณ์เนี่ยก็มีความต่างกันที่ปลายทาง นะ พุทธไม่มีพิธีกรรมพุทธก็จะมีในเรื่องของ การละกิเลสหรือเพื่อไปนิพพานอย่างนี้นะครับ ตัวไสยศาสตร์ จากเดิมที่ เป็นสิ่งที่ทรงคุณค่าของพราหมณ์แต่พอฝั่งเนี้ยฝั่งเนี้ยเขานับถือพุทธกันซะเยอะนะ พราหมณ์ต่างๆก็เลยกลายเป็นเหมือนกับ ลดบทบาทลงไป ยิ่งพุทธเถรวาทยิ่งพุทธนิกายเถรวาทเข้ามา มีบทบาทมีความเจริญรุ่งเรืองในดินแดนแถบสุวรรณภูมิเนี่ยนะครับ พราหมณ์ก็เลยจะถูกขยับออกนะพุทธก็จะเข้ามาแทนที่ พอพุทธเข้ามาแทนที่จะเห็นว่าพิธีพราหมณ์ยังอยู่แค่ราชสำนักนะซะส่วนใหญ่นะครับก็เลยไปอยู่ชนชั้นสูงเพราะเพราะเดิมทีเขารู้อยู่แล้วว่าศาสตร์แบบนี้มันสำหรับชนชั้นสูงมันสำหรับกษัตริย์มันสำหรับอะไรอย่างเงี้ยนะนะก็เลยไปอยู่เฉพาะราชสำนักแล้วพิธีต่างๆของ ชาวบ้านหรือประชาชนทั่วไปก็ลดบทบาทลง แต่สิ่งที่เคยซึมซับวัฒนธรรมที่ผสมผสานกันในเรื่องของไสยศาสตร์เนี่ย ก็เลยกลายเป็น ขยับไปเป็นภาพลบ นะ ทุกปัญหามีทางออกรู้ลึกรู้จริงแม่นยำกับผมอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับใครที่มีปัญหาทุกข์ใจเดือดร้อนใจไม่สบายใจไปหลายที่แล้วยังแก้ไม่ได้มาดูดวงส่วนตัวกับผมนะครับติดต่อได้ที่ ศูนย์ แปด หก สาม สาม หก หก สาม เก้า ศูนย์ หรือ ไลน์ แอท opendao เพราะพิธีเขาไปอยู่ในวังกันแล้วนะฉะนั้นพอคนในวังทำก็แปลว่าของดีแล้วแต่พอไอ้คฤหัสถ์ทำหรือประชาชนทำมันก็จะกลายเป็นของกิ๊กก๊อกไปแทนมันจะกลายเป็นอีกเรื่องหนึ่งอันนี้คือเลยกลายเป็นไสยศาสตร์แบบไทยๆพอไสยศาสตร์แบบไทยๆคราวนี้ ก็ไปมองว่า ไสยศาสตร์ที่จะใช้เนี่ยที่ประชาชนใช้เนี่ยมันใช้กันเองซะแล้วมันไม่มีระดับหัวหน้าพราหมณ์ มันไม่มีระดับพฤทธาโหราจารย์มันไม่มีระดับเกจิช่วยทำก็กลายเป็น เรื่องของ มนต์ดำเป็นเรื่องของสิ่งที่เป็นความเชื่อ สิ่งที่เป็นความงมงายแล้วบางคนประชาชนอยากทำใช่ไหมเพราะมีความรู้บางทีไปฟังเข้ามาบางทีไปครูพักลักจำเข้ามา ก็ตั้งตนเป็น ผู้มีอาคมก็อยากจะทำบ้าง พออยากจะทำปุ๊บก็เลยเอาลองทำเองลองสวดลองทำนู่นทำนี่ฝึกไปฝึกมาเออพอมีกำลังจิตขึ้นบ้างเกิดฤทธิ์มั่งเกิดมั่งไม่เกิดมั่งนะก็ทำกันไปทำกันมาแล้วก็เริ่มกลายเป็นไสยศาสตร์แบบไทยๆนะพอเป็นไสยศาสตร์แบบไทยๆคราวนี้ มันก็เลยไปมองกันแล้วว่าโอ้ยไสยศาสตร์จะมีพิธีกรรมแล้ว เพราะเขาไปก๊อปปี้กันมาจากศาสตร์ขั้นสูงนะไปฟังกันมานะแล้วเขาไปทำกันเฉพาะในวังแล้วและไอ้พวกประชาชนก็อยากจะทำกันบ้างนะก็เลยทำกันเองนะแต่ แต่ในส่วนของพุทธ พระก็มีระเบียบของพระมีศีลของพระห้ามทำห้ามประกอบนะใครจะตั้งตนเป็นเกจิมาประกอบพิธีอย่างนั้นอย่างนี้มันก็เลยลดน้อยไปมันก็เลยเหลือชาวบ้านทำกันเองแล้วค่ะนี้นะพอชาวบ้านทำกันเองก็เกิดเป็นหมอแต่ละพื้นที่นะเกิดเป็นผู้เชี่ยวชาญในพื้นที่ในชุมชนในตรงนั้นตรงนี้ขึ้นมาเป็นหมอไสยเวทขึ้นมาเป็นหมอไสยศาสตร์ขึ้นมานะกลายเป็นสิ่งอย่างนั้นไปแล้วพอเป็นหมอไสยเวทไสยศาสตร์ขึ้นมา ก็มีบางคนนะที่มีกิเลสมาก ก็ไปหลอกเขามั่ง ไป ไปเอาเงินมั่งไปหลอกไปโน่นไปนี่ เลยกลายเป็นกลุ่มคนที่ทำเป็นกลุ่มชาวบ้าน พอกลุ่มชาวบ้านทำกันเองพอโดนหลอกขึ้นมาก็บอกว่าไสยศาสตร์มันไม่ดีไสยศาสตร์มันเป็นเวทมนต์เป็นมนต์ดำไปทำของใส่กันนู่นนี่นั่นเพราะมันไม่มีความเชื่อถือว่านี่คือของสูงซะแล้วนะเพราะของสูงไปอยู่ในวังหมดแล้วนะชาวบ้านทำกันเองมันก็เลยกลายเป็นไสยศาสตร์แบบไทยๆจนมาถึงทุกวันนี้นะเอออ่าเนี่ยเล่าให้ฟัง
ค่ะ อาจารย์แล้วทีนี้มาเอ่อ
ชัดเจนไหมอืม
แล้วทีนี้ถ้าเราจะดูยังไงคะถ้าบางคนที่แบบว่าอยากทำพิธีอ่ะอยากให้ชาวบ้านหรืออาจารย์เนี้ยอาจารย์บางท่านเนี้ยทำอ่ะเราจะรู้ได้ไงว่า อันเนี้ยคือของจริงหรือของปลอมถ้าเป็นชาวบ้านทำค่ะ
คืออย่างนี้
เราจะดูตรงไหน
คือคือถ้าจะดูก็ต้องดูที่ผลลัพธ์ดูฤทธิ์ นะถ้าอยากจะดูกันเองนะ แต่คือไสยศาสตร์แบบไทยๆเนี่ยมันก็ยังแบ่งเป็นสองเรื่องอีก
ค่ะ
ไสยศาสตร์แบบสายขาวกับไสยศาสตร์แบบสายดำ
อืม
นะ สายดำก็คือทำเป็น ทำเป็นที่เขาทำกันอะ ผัวเลิกกับเมีย นะ ทำให้สวดเร่งให้ไอ้นี่ตายเลยเป็นยาสั่งนู่นนี่นั่นนะเป็นศาสตร์ที่เขาเขาใช้กันเนี่ยอันนี้คือใช้ไปในทางที่ เป็นกิเลสตัณหาซะมาก นะ แต่ไสยศาสตร์ที่ทำแล้วเป็นสายขาวเช่น สวดรักษาโรค หรือแก้แมลงสัตว์กัดต่อย หรือ เสริมชะตาชีวิตเป็นมงคลอะไรเงี้ยเนี่ยอันนี้ก็เป็นนะเช่น พิชัยมงคลนี่ก็เป็นไสยศาสตร์นะ มันเป็นศาสตร์ขั้นสูงนะอย่างเงี้ยแต่ฤทธิ์ที่เกิดขึ้นเป็นฤทธิ์ทาง
ค่ะ
ทางมงคลอะไรเงี้ยนะอ่าอะไรเงี้ยมันก็เป็นอย่างนี้ฉะนั้นถ้าถ้าจะดูว่าใครของจริงเนี่ยก็อาจารย์ก็เคยบอกแล้วว่าถ้าเราฝึกกันเองได้นะเราฝึกตบะฝึกวสีได้
ค่ะ
ฝึกฤทธิ์ได้เนี่ยเนี่ยหัวใจมันอยู่ตรงนี้ นะ
ค่ะ
ถ้าเราฝึกเองได้ส่องกันเองได้เอามองปุ๊บอ่าไอ้นี่ของจริงของปลอมก็รู้ไงแต่ถ้าคนทั่วไปไม่รู้ไม่รู้ก็ต้อง ไปดูฤทธิ์เอา นะแล้วต้องมีปัญญาว่าเราจะทำเพื่ออะไรเพื่อบวกหรือเพื่อลบเพื่อขาวหรือเพื่อดำอะไรเงี้ยนะ
สมมุติเอ่ออย่างพิธี เอ่อจะพูดดีไหมอะที่ทำกุมารทองเนี้ยค่ะ
อืม
อย่างนี้เขาเรียกสายดำหรือสายขาวคะ
คือสมมุตินะ
อืม
ถ้าไปเอาดวงจิต ของใครก็ตาม มาบรรจุไว้ในอะไรก็ตาม อย่างเนี้ยอย่างเนี้ยมันเป็นการ เบียดเบียนเขาอะนะ
ค่ะ
แล้วเลี้ยงเขาเพื่อให้เขาใช้งานคือเลี้ยงเขาไว้ใช้งานอย่างเงี้ย นะถ้าเอาแบบพุทธศาสตร์เองเนี่ยถ้าอย่างนี้มันก็ไม่น่าทำเพราะเราไป เลี้ยงเขาไว้ใช้งานสมมตินะเลี้ยงโคกระบือเนี่ยที่เราจะไถ่ชีวิตโคกระบือแล้วเอาเขาไปใช้งานหนักเอาไปใช้งาน มันก็ไม่ควรเลี้ยงนะหรือแม้กระทั่งครูบาอาจารย์พวกเราพระอาจารย์ปิทุมหาปัญโย สอนเราเนี่ย ยังไม่ให้เลี้ยงสัตว์เลยการเลี้ยงสัตว์คือเหมือนกับเราไปกักขังเขาไปกักขังชีวิตของเขาแล้วคอยให้อาหารเขาแล้วบอกว่าเราเมตตาอย่างนั้นไม่ใช่ แต่นั่นคือเราไปเอาเขามาเลี้ยง ด้วยความพึงใจของเราคอยป้อนอาหารแล้วให้เขาตอบแทนเป็นความสุขกับเรา ไม่เหมาะอยู่แล้วนะคือจะทำกุมารทำอะไรมันก็ถ้าเป็นไสยศาสตร์ของอาจารย์ก็จะไม่ทำนะ
ค่ะ ค่ะ อ่ะแล้วทีนี้ถ้าสำหรับบางคนที่อยากจะเรียนวิชีเอ่อวิชาไสยศาสตร์เนี่ยค่ะอาจารย์ต้องเริ่มต้นยังไง
ถ้าอยากจะเรียนไสยศาสตร์เนี่ยก็ต้องเริ่มต้นเป็นนักเรียนสมาธิอันนี้คือเรื่องแรกเลย
ค่ะ
นะเพราะว่า
อันนี้พื้นฐานเลยนะคะ
พื้นฐานต้องฝึกสมาธิให้ได้ก่อนนะถ้าฝึกสมาธิไม่ได้ทุกอย่างก็จบไงเพราะเพราะสิ่งนี้บอกแล้วไสยศาสตร์ก็มีรากศัพท์นะมีรากศัพท์บอกแล้วว่าไสยญาติก็คือศาสตร์ที่มันหลับไหลอยู่ไม่มีใครรู้นะฉะนั้นอย่างเงี้ยมันมองไม่เห็นมันไม่รู้
ค่ะ
สิ่งที่จะต้องทำให้รู้ได้ก็คือสมาธิ ฝึกสมาธิเสร็จต้องฝึกกำลังฌาน
ค่ะ
ฝึกฌานเสร็จต้องฝึกอภิญญา นะเรียงลำดับอย่างนี้นะครับถึงจะรู้ได้ ถ้าถ้าฝึกสามอย่างนี้แล้วก็สามารถเรียนไสยศาสตร์คือเรียนพิธีกรรมที่ต้องใช้ทั้งมนต์คาถาใช้อักขระเลขยันต์ใช้กำลังจิตในการทำอะไรเงี้ยนะอันนี้ถึงจะเรียนได้
ค่ะ ค่ะ
ครับอาจารย์แล้วคำว่าอะอะ
อ่าแบงค์มีคำถามไหม
คำว่าอวิชชานี่มันเกี่ยวข้องกันยังไงครับอาจารย์
อวิชชาก็จะมีอวิชชาแบบไทยๆกันอีก <laughs> นะฮะ
อ๋อ
คือ คืออวิชชาก็คือ ถ้าแปลของของพุทธศาสตร์ก็เป็นความไม่รู้นะความไม่รู้แต่ถ้าจะแปลแบบ แบบไทยๆก็เป็นวิชาที่ไม่ควรใช้ไม่ควรเรียนอะไรเงี้ย มันคนมันไปยึดถือคำคำแปลกันว่าไสยศาสตร์เป็นสิ่งที่ไม่ควรเรียนรู้ซะแล้ว แต่ถ้าเป็นพราหมณ์หรือเป็นที่อินเดียนะไสยศาสตร์คือโอ้โหแบบของสูงของดีอะไรเงี้ยนะ เออมันแต่อันนี้เรากำลังพูดแบบไทยๆไงแบบไทยๆเป็นความเชื่อแบบไทยๆ
ค่ะ ค่ะ อย่าลืมนะคะ เราก็ยัง เอ่อ อาจารย์นะคะ จะมีพิธีในของเดือนสิงหาคม เป็นสิงหามหาภิวัฒน์นะคะ เป็นพิธีพิชัยมงคลมหาโภคทรัพย์นะคะที่เราจะจุดเทียน
จุดเทียนพิชัยมงคลนี่แหละ
ค่ะ จุดเทียนนะคะ
อันนี้จะเป็นเป็นส่วนหนึ่งของของไสยศาสตร์
ใน ค่ะ อืม
ไสยศาสตร์เนี่ยจะเป็นตัวที่ ทำให้เกิดฤทธิ์นะ
ค่ะ
ส่วนพุทธพุทธาคมเนี่ยจะเป็นตัวบรรจุพลังเข้าไป พอบรรจุพลังพุทธาคมแล้วตัวไสยศาสตร์ตัวนี้แหละจะเป็นตัวนำพลังต่างๆออกมาให้เกิดฤทธิ์นะมันจะผสมผสานกันนะ
อืม ค่ะ ค่ะ พิธีนะคะจะเริ่มนะคะ วันที่สิบนี้นะคะ วันที่สิบนี้นะคะ เวลาจุดเทียนนะคะ สิบหกนาฬิกาห้าสิบสามนาทีนะคะ ท่านใดที่จองนะคะ หรือว่าจะให้อาจารย์ทำพิธีให้นะคะ รีบๆด่วนเลยนะคะ เพราะว่า อ่า จำนวนก็ถ้าเยอะไปปุ๊บเนี่ยอาจารย์เยอะมันต้องตั้งโต๊ะต้องอะไรเงี้ย แล้วก็มีการผูกดวง
มันจะไฟไหม้
ต้อง
อ๋อ
เออ
ดูแลหลายหลายแท่ง
อา
มันจะไม่ทำ
อาจารย์พูดอยู่เมื่อกี้นะว่าว่า อ่า นะคะว่าการจะผูกดวงมันต้องใช้เวลาในการผูกดวงเลือกสีเทียนเออ
เออมันต้องผูกดวงมันต้องใช้เวลา อืม
หนึ่งเลือกสีเทียนนะคะ จะต้องใช้สมุดสามเล่มนะคะ สามเล่มนี้คือแยกกันระหว่าง อ่า ใครอยากได้เรื่องการเงิน เขียนมาให้ชัดเจนนะคะ จุดประสงค์ว่าทำพิธีในวันที่ สิบ นี้นะคะ อยากได้ให้อาจารย์สวดในเรื่องไหนบ้าง เรื่องการเงิน การงาน ความรัก เขียนมาเป็นข้อๆ เพราะอาจารย์จะได้เลือกสีเทียน แล้วก็ผูกฤกษ์ดวงของคุณให้ตรงกับที่คุณต้องการนะคะ แล้วก็รีบด่วน เพราะว่ามันต้องใช้เวลาในการผูกดวง เพราะตอนนี้คิวค่อนข้างจะยาวนะคะ จะมีของเดือนนี้น่าจะมีทั้งหมด สิบ วัน เอ้ย ไม่ใช่ มี สอง วันนะคะ คือวันที่ สิบ กับวันที่ ยี่สิบสอง นะคะ พิธีที่อาจารย์จะทำพิธีให้นะคะ ก็อย่าลืมนะคะ รีบโทรไปที่
อ่าเน้นผมเน้นอย่างนี้
เอ่อใช่ ไลน์ แอด Open Down นะคะ
เออแล้วผมเน้นอย่างนี้ ครั้งนี้พิธีพิธีในช่วงมหาอภิวัตเนี่ยนะครับ
ค่ะ
จะมีความพิเศษนะเพิ่มขึ้น ผมเน้นคือสิบกับยี่สิบสอง สิบกับยี่สิบสองนะแล้วคนที่ทำเนี่ยผมจะถามวัตถุประสงค์เสมอ
ค่ะ
แล้วจะต้องบอกวัตถุประสงค์ด้วยเช่นนะพอบอกมาแล้วเรื่องความรักขอเรื่องความรักกับขอเรื่องธุรกิจนะในวันที่สิบก็จะให้พูดคือครั้งนี้จะมีมีขั้นตอนเพิ่มให้ก็คือสมมุติพูดความรักขณะที่ตัวเองจะจุดเทียนก็ให้พูดความรักความรักความรักสามครั้งพูดความรักความรักความรักสามครั้งแล้วก็อธิษฐานจิตให้สมปรารถนาและจุดเทียนพอในวันที่ยี่สิบสองจะพูดเรื่องธุรกิจก็ธุรกิจธุรกิจธุรกิจสำเร็จสมปรารถนาร่ำรวยแล้วก็จุดเทียนเอาอย่างนี้นะ
ค่ะ อืม
พิธีจุดเทียนพิชัยมงคล มหาโภคทรัพย์ สวดมนต์คาถาเสริมบารมี เสริมสง่าราศี ปัดเคราะห์ต่อชะตา ในมหาฤกษ์มงคลประจำเดือน ส่งกำลังหนุนดวงชะตาเปลี่ยนชีวิต ให้สำเร็จสมปรารถนาทุกประการ รับจำนวนจำกัด สนใจติดต่อ ไลน์ แอด Open Down หรือติดต่อที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สาม หก หก สาม เก้า ศูนย์
นะครับ
อาจารย์คะ แล้วการสักยันต์เนี่ยมันอยู่แขนงวิชาไหนคะ เป็นเวทมนต์หรือว่าเป็นมนต์คาถาคะ
ไสไสมันก็คือไสยศาสตร์นี่แหละ
การสักยันต์อะไรเงี้ย อ๋อค่ะ
อ่ะมันคือไสยศาสตร์เพราะว่าศาสตร์ทางไสยศาสตร์เนี่ยมันจะมีทั้งองค์การนะคือบอกวัตถุประสงค์บรรจุพลังเข้าไปบรรจุพลังจิตต่างๆมีอักขระเลขยันต์ที่ผูกมีการกล่าวอักขระนี่ก็สิ่งเดียวกันนะครับ
อืม นี่ก็เป็นความรู้นะคะของไสยศาสตร์ที่บางคนยังไม่ทราบนะคะ
อืม
ก็จะเหมารวมไปเลยว่าเป็นอวิชชานะคะ บางคนคิดว่าคำว่าไสยศาสตร์นี่ก็กลัวแล้วนะคะ
เอออะไรอย่างเงี้ย
ว่าอ้าวอาจารย์เล่นของด้วยเหรออะไรเงี้ยค่ะ
ต้องดูวัตถุประสงค์นะว่าวัตถุประสงค์ทำแล้วบวกหรือลบถ้าณหน้าทองแล้วทำแล้วเรามีรัศมีมันก็ดีมันก็ดีไงเออ
อืม ค่ะ อืมอันนี้ก็จะเป็นใส่ขาวนะคะ
แต่ถ้าทำแบบไปกลั่นแกล้งไปเบียดเบียนใครอย่างเงี้ยนะ
อืม
ไปให้ผัวเมียเลิกกันไปทำแล้วให้อะไรอย่างเงี้ยเนี่ยอะไรที่มันทำแล้วเกิดการเบียดเบียนกันเนี่ยอันนี้ก็ให้พิจารณาด้วยปัญญานะ
ค่ะ แล้วอาจารย์ถ้าสมมุติบางคนเนี่ยที่ เอ่อ มีครอบครัวแล้ว แต่มันมีผู้หญิงบางคนที่ไปเพิ่มเมตตามหานิยมเป็นเพิ่มเสน่ห์อะ
อืม
ให้แบบผู้ชายมารักหลงอย่างงี้ เขายังเรียกว่าเป็น เอ่อ อยู่ใน อยู่ในสายไหนคะ
ถ้าถ้าไม่ผิดศีลสมมุติถ้าไม่ผิดศีลก็ไม่ว่ากัน
สายกลางไหม? ค่ะ ค่ะ อืมแค่แบบว่า
เพราะทำให้สามีเรารักหลงมากขึ้นอะไรนี่ก็ดีไปหรือทำให้
เออทำให้สามี อ๋อ
แต่ถ้าเป็นสามีคนอื่น
คนมาเมตตาเรารักเราเออแต่ถ้าเราไปผิดศีลนั่นคือผิดแล้ว
อืม อันนี้อยู่ที่วัตถุประสงค์เป็นหลักนะคะว่าเราจะ
อยู่ที่วัตถุประสงค์
เราต้องการให้มันออกมาแบบไหนนะคะ
อืม
ค่ะ สำหรับท่านใดนะคะที่เพิ่งเข้ามารับชมนะคะ ช่องอาจารย์นะคะ ยังไม่ได้กดติดตามนะคะ ฝากเข้าไปกดติดตามให้เป็นคำว่าติดตามแล้วนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆ แล้วก็สิ่งใหม่ที่เราแนะนำไปเป็นรายเดือนนะคะ อย่างพิธีต่างๆเนี่ยของเดือนสิงหาคมนะคะ อย่างสมมติว่าท่านใดที่ไม่ได้กดกระดิ่งปุ๊บเนี่ยจะพลาดพิธีสำคัญมากๆเลยค่ะ
ครับนอกจากนี้นะครับยังมีอีกสองช่องทางนะครับ นั่นก็คือเพจอาจารย์กฤษณะภูสิทธิ์อุดมกับเพจเปิดดาวรู้ทันดวงนะครับ อย่าลืมมากดติดตามด้วยครับ หรือถ้าอยากรู้จักอาจารย์ให้มากขึ้นนะครับ จะมี ดับเบิลยู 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 อาจารย์กฤษณะภูสิทธิ์อุดม ดอท เน็ต นะครับ ภายในเว็บจะมีโหราศาสตร์ธรรมะบทสวดมนต์พิธีมนต์คาถา แล้วก็โครงการร่วมบุญทำดีกับอาจารย์กฤษณะครับ นี้ก็เป็นหนังสือธรรมะธรรมนิมิตนะครับ เป็นหนังสือที่อาจารย์กฤษณะได้ไปเรียนรู้ตอนปฏิบัติธรรมที่ถ้ำวัวแดงจังหวัดชัยภูมินะครับ ซึ่งภายในหนังสือเล่มนี้นะครับ จะมีเกี่ยวกับธรรมะข้อธรรมบทสวดมนต์พิธีมนต์คาถาต่างๆนะครับ ผมท่านใดที่สนใจหนังสือก็สามารถแอดมาที่ ไลน์ แอด โอเพนดาว นะครับ หนังสือเล่มนี้แจกฟรีครับ ซึ่งใครที่อยากจะต้องการให้จัดส่งนะครับ ในต่างจังหวัดหรือต่างประเทศอาจจะมีค่าจัดส่งครับผม แล้วก็อีก อีกอันนึงนะครับ ก็จะเป็นรูปหลวงปู่เทพโลกอุดรนะครับ อันนี้ก็มีแจกฟรีเช่นกันนะครับ ท่านใดที่ต้องการนะครับ ก็สามารถทักมาที่ ไลน์ แอด โอเพนดาว เหมือนกันครับผม
เรื่องมนต์คาถาเนี่ยก็จะอยู่ในหนังสือธรรมะธรรมนิมิตนี้นะครับใครที่อยากจะรับไปแล้วไปสวดฝึกสวดมนต์คาถาต่างๆนะครับก็จะอยู่ในหนังสือนะแล้วการพิมพ์ครั้งที่สามนี่นะครับก็จะมีคำปรารภนะครับพระอาจารย์วีรนนท์วัดป่าเจริญราษฎร์นะครับเพิ่มเติมขึ้นมาแล้วก็มีการเพิ่มเติมเนื้อหาบางส่วนมีการแก้ไขคำผิดบางส่วนด้วยนะครับฉะนั้นใครที่ต้องการจะ
ครับ
พูดผิดนะใครที่ต้องการรับนะครับสามารถติดต่อเข้ามาได้ที่ ไลน์ แอท โอเพนดาว นะครับหรือว่าโทรเข้ามาเลยก็ได้นะ ศูนย์ แปด หก สาม สาม หก หก สาม เก้า ศูนย์ นะมีค่าจัดส่งเท่านั้นนะครับใครที่อยู่ต่างจังหวัดอยู่ต่างประเทศนะครับเราก็จะคิดแค่ค่าจัดส่งค่าหนังสือคือให้ฟรีอยู่แล้วนะครับจะขอรับสิบเล่มยี่สิบเล่มสามสิบเล่มร้อยเล่มได้หมดนะเพราะผมทำมาแจกฟรีและท่านก็ไปแจกนะเป็นธรรมทานให้กับผู้คนนะครับ ใครที่อยากพูดคุยกับผมนะครับผมมีลิงก์เป็นกลุ่ม Open Chat นะครับอยู่ใต้คลิปนี้ท่านสามารถกดที่ลิงก์เนี่ยเข้ามาพูดคุยกันได้ทุกเรื่องเลยนะครับเป็นกลุ่มชื่อว่าคุยทุกเรื่องกับอาจารย์กฤษณะนะครับส่วนใครที่สนใจด้านธรรมะสนใจเรื่องโครงการร่วมบุญทำดีต่างๆนะครับผมมีช่องสถาบันพลังพุทธานุภาพนะครับเป็นช่อง YouTube ท่านก็ไปกดติดตามนะครับเปลี่ยนคำว่าติดตามให้เป็นติดตามแล้วแล้วกดกระดิ่งเอาไว้ในช่องสถาบันพลังพุทธานุภาพเนี่ยจะมีบทสวดมนต์มีมนต์คาถามีโครงการบุญต่างๆนะครับที่ให้ท่านได้ร่วมบุญร่วมกันได้นะแล้วอย่าลืมนะครับเมื่อเข้ามากันแล้วมาพูดคุยกันใครยังมีข้อสงสัยเรื่องอะไรนะอยากรู้เรื่องอะไรท่านพิมพ์ใต้คลิปไว้ได้เลยกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ทีมงานนะครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ